มาพี่น้องเรื่องถ่วงใบเท่านี้นะ เท่านี้เอาคือผ่านแล้วครับผมเพราะว่า ตอนเราใบ นี่น้ำหนักทุกใบนี่เท่ากันหมดแล้วนะ อันนี้มันอาจจะ น้ำหนักอาจจะไปอยู่ส่วนใดส่วนหนึ่งสักเล็กน้อยแต่ว่าแค่นี้ช่างบอกว่าให้เอานะครับผม ให้มันค่อยๆถอยหรือว่าให้มันค่อยๆเคลื่อนกลับ หรือเคลื่อนไปตรงไหนตรงหนึ่งก็ได้เอา ประมาณไหนนะเดี๋ยว อันนี้มัน 99% แล้วเนี่ย แต่ช่างจะบอกว่าเท่านี้เอา นะไม่ต้องเป็นต้องไปขัดเพิ่มครับ หลังจากถ่วงแล้วเราก็เก็บด้วยกระดาษ ทรายหน้าเรียบ ปรับให้สวยให้เรียบเนียน อย่างเงี้ยเห็นไหมค่อยๆถอยอย่างนี้คือเอาครับผมนะ ไม่ต้องไปซีเรียสว่าไม่ต้องไปขัดเพิ่มหรือว่าใครมีความเพียรก็ ตัวนี้หนักละสองตัวนี้นะค่อยๆขัดก็ได้ ค่อยๆขัดมันก็จะ balance กันเป๊ะครับผม ช่างบอกว่าแค่นี้เอาได้ไม่จำเป็น คือน้ำหนักมันเท่ากันแล้วตอนมันหมุนเร็วๆมันก็จะ balance กันเองครับถ้าเราไปเอา ออกตัวไหนตัวหนึ่งนี่ก็คือ หางมันอาจจะดิ้นได้ครับผม ดิ้นดิ๊ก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  โอเคนะแค่นี้นะ ถ่วงใบประมาณนี้ มันจะถอยเจอลมเจออะไร ให้มันอยู่ลักษณะนี้ ที่ว่าได้ครับผม อย่างนี้ค่อยๆเคลื่อนนี่คือได้ โอเคยังนะ